ทางกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้มีการสั่งคุมเข้มนะคะสำหรับชุดตรวจ ATK ค่ะว่าห้ามขาดและห้ามแพงหลังจากที่ณขณะนี้โควิด -19 นั้นกลับมาระบาดในหลายภูมิภาคค่ะ นายพิชัย นริพพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะคะว่าตอนนี้ได้มีการสั่งให้ทางกรมการค้าภายในติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะการจำหน่ายชุดตรวจ ATK เพื่อไม่ให้ขาดตลาดหรือเกิดการกักตุนสินค้าจนทำให้ราคาสูงเกินจริง ขณะที่กรมการค้าภายในก็ได้ร่วมประชุมกับผู้นำเข้าและผู้จำหน่ายรายใหญ่นะคะอย่าง Big C Lotus Makro 7-Eleven และร้านขายยาอย่าง Pharmax และ Safe Drug เพื่อที่จะหารือถึงสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ โดยพบว่าการนำเข้า ATK นั้นยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีปัญหาด้านสต็อกสินค้าขณะที่ยอดการซื้อของประชาชนเริ่มเพิ่มขึ้นจากสถานการณ์ที่มีการแพร่ระบาดอีกครั้งรวมถึงการเปิดภาคเรียนที่หลายโรงเรียนนั้นกำหนดให้นักเรียนตรวจ ATK ก่อนเข้าเรียนค่ะ ทางผู้นำเข้ายืนยันนะคะว่าสามารถนำเข้าสินค้าได้ตามปกติเริ่มกระจายสินค้าไปยังร้านค้าปลีกแล้วโดยกระทรวงพาณิชย์เน้นย้ำให้ผู้ประกอบการเร่งเติมสินค้าในชั้นวางให้เพียงพออย่างต่อเนื่องพร้อมกับย้ำว่าราคาจำหน่ายนั้นยังไม่มีการปรับขึ้นเว้นแต่เป็นสินค้าเฉพาะที่มีคุณภาพหรือคุณสมบัติแตกต่างกันหากประชาชนพบการฉวยโอกาสนะคะสามารถแจ้งได้ที่ทางสายด่วนหมายเลข 1569 ค่ะ นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ระบุเช่นกันนะคะว่าช่วงฤดูฝนนั้นเป็นช่วงที่ไวรัสแพร่กระจายง่ายขึ้นจึงขอให้ประชาชนนั้นยึดถือมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัดอย่างเช่นการสวมหน้ากากอนามัยล้างมือหลีกเลี่ยงสถานที่แออัดและตรวจ ATK หากมีอาการน่าสงสัยเพื่อไม่ให้เชื้อนั้นแพร่เข้าสู่กลุ่มเสี่ยงผู้สูงอายุและผู้มีโรคประจำตัวซึ่งทางนี้กองระบาดวิทยารายงานเช่นกันนะคะสำหรับแนวโน้มการระบาดในประเทศเริ่มชะลอตัวลงค่ะและผ่านพ้นช่วงพีคมาแล้วแต่ยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดในระยะต่อไปค่ะ